เตเดนนี่คือขนมญี่ปุ่นโบราณค่ะ เย้ <laughs> ดูแบบ เคยเห็นไหม มันหายากมากเลยนะคะ อันนี้ซนไปเมจิมุระมา ซึ่งมันเป็นแบบเมืองเก่าเมืองแก่เมืองโบราณ แล้วก็มีขายขนมโบราณด้วย ดูมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวอันนี้กันนะ ซึ่งมันหายากมากๆนะคะ เชื่อว่าหลายคนต้องไม่เคยเห็นแน่นอน ทุกคนรู้จักลามูเนะไหมคะ ลามูเนะก็คือน้ำมันนึงที่แบบออกแนวเปรี้ยวๆซ่าๆคล้ายๆสไปซ์นะ เป็นแบบนิยมดื่มในหน้าร้อนของญี่ปุ่นนะ ดูวิธีการกิน วิธีการกินก็คือเอาขวดจิ้มที่ตูดขวดนะคะ นี่มันมีเสียงด้วยทุกคนลองฟังนะ เช็คเช็คไปเช็คเช็ค เป็นบาร์เทนเดอร์ ดู แล้วรูปลักษณ์มันก็คล้ายๆกับขวดของลามูเนะ แล้วกลิ่นหอมด้วยนะ ข้างในเนี่ยเป็นผงลามูเนะนะคะ เราจะเจาะตรงนี้ก็ไม่ได้ใช่ปะ เพราะว่ามันแคบไปเดี๋ยวเราเจาะตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง นะคะ เอ้ย เออ เจาะได้ง่ายแฮะ เจาะอีกทีได้ปะ เออ <laughs> นึกๆเป็นสามออน แล้วก็เทออกมาเป็นพริกไทย เอาไม่ใช่ หกหมด เราลองมาดูดกันนะคะ อืม อืม รสชาติเป็นผงลามูเนะนะ อุ้ย ดูดิ เป็นผง คับคล้ายคับคาอะไรไหมทุกคน พูดไม่ได้ พูดรถติดแบน อืม เปรี้ยว อืม เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยดี ดูดิ สักพัก สักพัก โอ้ยผงติดคอ ทุกคนบอก รู้นะ อยากจะพูดอะไรน่ะ ต้องดื่มช้าๆนะ เป็นดื่มแล้ว ต้องดูด ช้าๆ เพราะว่าเดี๋ยวผงติดคอนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นโคนนะ มันสาย สา สาอะไร สามารถกินได้เหมือนกันนะ โคนเนี่ยคือจืดนะ ทำไมถึงรู้ เพราะว่าคุณครู กินมาแล้ว อันนี้ครูเขาซื้อให้นะคะ เพราะว่า เราก็ไปเที่ยวด้วยกันนี่แหละ แล้วครูเขาก็บอกว่า อันนี้มันหายากมากเลย แล้วเขาไม่เคยเห็นขนมชนิดนี้มาก่อน เขาบอกเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตคุณครูก็อายุประมาณเกือบจะสี่สิบแล้วนะ แล้วก็แบบโหขนาดคุณครูยังไม่รู้จักเลยอะ แล้วเขากินแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันจืด <laughs> บอกควรจะเอาขนมแบบกินเสร็จแล้วก็เอาไอติมอะมาโปะแล้วก็เป็นโคนอย่างเงี้ย เออเป็นขนมที่ดีนะ กินง่ายนะเนี่ย อืม ทำไมเราไม่ใส่น้ำเข้าไปนะ แล้วผงมาเป็นให้เป็น shake shake แล้วก็ให้มันเป็นน้ำลามูเนะไปเลยนะ อืม นั่นแหละค่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ <laughs> อร่อยดีนะ แปลกดี กินง่ายด้วยนะ เด็กๆก็คงจะชอบอะ เหมือนเอามาหลอกเด็กเลย แบบเธอกินน้ำลามูเนะไหม นี่เป็นอย่างนี้นะ แบบพกพานะคะ ไม่แตก ไม่บาดเจ็บ จืดจริง อันนี้ราคาอยู่ที่ ร้อยยี่สิบ เยนนะ แต่ถ้าในอดีตก็คงจะถูกกว่านี้นะ อยากจะกัดตูดอะแต่ก็กลัวหกมากเลยอะ แล้วเราก็เจาะไปแล้วไงสามอัน เดี๋ยวให้ดูข้างในนะเป็นไง จืดจริง <laughs> จืดจริง ไม่ใช่เล่นๆ อืม นี่เป็นอย่างไงนะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ผงผงเนี้ย ส่วนว่า มันก็อร่อยดีแหละ แต่ว่าเอาไปผสมน้ำดื่มน่าจะสดชื่นมากกว่า เพราะว่ามันเปรี้ยวๆหวานๆได้กลิ่นของลามูเนะของจริง เอาล่ะ จบการรีวิวค่ะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่า อ่า support ซนด้วยการดูโฆษณาให้จบนะ ก็จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาแต่นี้ ไป เปลี่ยนใจแล้ว กินให้หมดหมดไปนั่นแหละ อือหือ อืม <laughs> ไม่เป็นผงแล้วนะ เป็นก้อน อือหือ สะใจ เหมือนลูกอมอะ ลูกอมลามูเนะ หมดแล้วค่ะ <laughs> จะได้ค่ะ เก็บไว้ก่อนได้ไหม เอาไปใส่ไอติม ไปจริงๆแล้ว มาตอนนี้ บาย